หลังจากที่หลากหลายแบรนด์นะครับทำการเปิดตัวจอย controller ไปหลากหลายรุ่นมากๆนะครับสำหรับจอย gaming ที่ใช้งานนะฮะวันนี้ผมมีจอยอีกตัวหนึ่งนะครับราคาพันต้นๆแต่หน้าตานี่แบบโอ้โหประทับใจมากผมได้จับมันแล้วนะครับครั้งแรกเนี่ยประทับใจเลยนะครับคือไม่มีที่ติเลยสำหรับจอยตัวนี้นะฮะด้วยราคาและหน้าตาของเขาด้วยวันนี้ผมมากับจอย Fantech EOS Pro WGP15 นะครับทุกคนบอกเลยว่าจอยตัวนี้เนี่ยตอบโจทย์ในเรื่องของการใช้งานในอุดมคติอะที่จอยดีๆตัวหนึ่งควรจะมีตัวนี้ตอบโจทย์หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการใช้งานที่เป็นแบบ Tri Mode ครับระบบสาย wireless บลูทูธใช้งานได้หมดเลยแค่นั้นไม่พอตัวนี้ support กับรถ TESLA นะครับ support รถ TESLA ด้วยแล้วราคามันอยู่ที่เท่าไหร่ครับราคาอยู่ที่ 1,000 ต้นๆเท่านั้นครับทุกคนจะน่าสนใจขนาดไหนลองไปชมพร้อมกันนะครับเรามาเริ่มแต่จุดเด่นของเขากันก่อนเลยนะครับตัวจอยตัวนี้เป็นแบบ Tri Mode หรือ Triple Mode นะครับใช้งานได้ทั้งระบบสาย wireless และ Bluetooth ครับใครอยากจะใช้งานแบบสายก็ใช้ได้หรืออยากจะใช้งานแบบระบบไร้สายก็ support เช่นเดียวกันนะฮะ support การใช้งานกับอุปกรณ์ตัวไหนบ้างนะครับตัวนี้จะใช้งานกับ PC ได้ครับ iOS Android เครื่องเล่นพกพา Nintendo Switch ทุกอย่างใช้งานได้หมดเลยที่สำคัญใช้งานกับรถ TESLA ได้ครับทุกคนอันเนี้ยเจ๋งมากๆครับสำหรับจอยตัวนี้นี่คือจุดเด่นของเขาเลยนะฮะจอยตัวนี้ support กับคนที่ใช้งานเกม FPS โดยเฉพาะด้วยนะครับเพราะเขาจะมีระบบเซ็นเซอร์ gyroscope มาให้ด้วยบางคนแบบใช้อนาล็อกแล้วมันเล็งไม่เข้ามืออยากจะใช้ gyro ก็ลองดูนะครับตัวนี้ support มาให้นะฮะส่วนของฮาร์ดแวร์ครับตัวนี้ก็เป็นจุดเด่นของเขานะครับเพราะเขาจะสามารถเปลี่ยน D-pad แล้วก็ตัว Drumstick ได้ครับจอยราคาแพงๆไม่สามารถเปลี่ยนแบบนี้ได้นะฮะไม่มี support มาให้ด้วยซ้ำนะครับสำหรับจอยที่ราคาแพงกว่านี้นะฮะแต่ตัวเนี้ยพันต้นๆแต่ support ส่วนนี้มาให้โหเจ๋งมากๆนะครับต่อมา support ส่วนของไฟ RGB มาให้ด้วยนะครับสามารถปรับเปลี่ยนโหมดได้ถึง4โหมดด้วยกันสาย gaming ถูกใจแน่นอนนะฮะและตัวปุ่มเนี่ยเขาจะ support มาให้ถึง 22 ปุ่มด้วยกันนะครับในการกดใช้งานฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นเกมอะไรก็สามารถใช้งานได้แบบ full option แน่นอนนะฮะ สำหรับส่วนนี้ของตัวจอยเนี่ยข้ามไปไม่ได้เลยนะครับเขาจะมีระบบ Quick Trigger Lock มาให้สำหรับปุ่ม LT และ RT นะครับใครที่เล่นเกม FPS เนี่ยบอกเลยว่าพลาดไม่ได้เลยเพราะปุ่มนี้เนี่ยจะทำให้ย่นระยะการกดให้กดปุ่มเนี้ย2ปุ่มเนี่ยได้ไวขึ้นนั่นเองนะครับในการลั่นไกปืนเนี่ยก็จะทำให้กระสุนเนี่ยออกไปได้ไวขึ้นฉะนั้นได้เปรียบคู่ต่อสู้แน่นอนนะครับและสุดท้ายนะครับส่วนนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าเจ๋งมากๆสำหรับคนที่ชอบฟังเสียงนะครับแล้วเกิดปัญหาเขาจะมี port audio มาให้ด้วยสำหรับตัวจอยฉะนั้นเอาแจ็คมาเสียบแล้วก็ใช้งานตัวหูฟังได้เลยหรือว่าเป็นลำโพงก็ได้นะครับเสียบผ่านตัวจอยได้เลยนะฮะ สีที่วางขายหลักๆนะครับจะมี4สีด้วยกันคือสีขาวสีดำสีน้ำเงินแล้วก็สีโซลาริสนะครับเป็นสีเฉพาะของเขาชอบสีไหนก็เลือกสีนั้นนะครับและทุกคนอย่าลืมนะครับการรับประกันเนี่ย2ปีเต็มจากทาง Gadget Villa นะครับผู้นำเข้ามาให้เราได้ใช้งานกันเสียเปลี่ยนใหม่ให้แบบฟรีๆไม่มีซ่อมนี่คือสโลแกนของเขานะฮะ สิ่งที่เขามีมาให้มีอะไรบ้างครับทุกคน อย่างแรกเลยคือตัวจอยครับ สาย Type C ก็มีมาให้ครับ โฟมอุปกรณ์เสริมนะครับ ตัวนี้มีมาให้สามารถปรับเปลี่ยนได้เต็มที่ครับ และสุดท้ายคือคู่มือการใช้งานและใบประกันตัวนี้เก็บไว้ให้ดีนะฮะ การออกแบบของเขาส่วนตัวผมมองว่ากินขาดจริงๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ faceplate ด้านบนนะครับ ก็จะมีดีไซน์ที่แบบค่อนข้างสวยเลยทีเดียว ลวดลายเขาสวยมากๆ แค่นั้นยังไม่พอนะครับ ในส่วนของด้านข้างเนี่ยก็จะมี texture ที่ค่อนข้างมีความขรุขระนะครับ ใช้งานเนี่ยมันจะหนึบมือมากๆในส่วนนี้ และที่เตะตาสุดๆก็คือสีของดีไซน์ตัวปุ่ม แล้วก็ตัว faceplate ของตัวอุปกรณ์เนี่ยจะค่อนข้างมีความแบบว่าลูกเล่นสลับกันอะไรประมาณนี้นะครับทำให้ดีไซน์ของตัวอุปกรณ์เนี่ยดูดีมากๆ และมีเอกลักษณ์มากๆนะครับ ที่สำคัญก็จะสามารถเปลี่ยนตัว D-pad แล้วก็ตัว Drumstick ของตัวจอยได้ด้วยตรงนี้แหละที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวจอยมากๆเลยนะครับ เพราะจอยบางตัวไม่ได้ให้อุปกรณ์แบบนี้มาให้เพื่อปรับเปลี่ยนนะครับ พอเราปรับเปลี่ยนเนี่ยก็จะทำให้สไตล์ของตัวจอยเนี่ยหลากหลายมากขึ้น เราชอบแบบไหนใช้งานอะไรยังไงก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามใจเราแบบเต็มที่เลยนะครับ ตัวจอยตัวนี้ก็จะมีไฟ Lighting RGB ในการ support มาให้ด้วยถึง 4 โหมดนะครับในการปรับใช้งานปรับยังไงบ้างครับทุกคน ในการกดปรับเปลี่ยนโหมดนะครับมีทั้งหมด 4 โหมดด้วยการกดเครื่องหมายบวกแล้วก็ลูกศรซ้ายครับเป็นการเลือกโหมดการใช้งานปรับได้ 4 โหมดด้วยการเลือกได้ตามใจชอบนะครับต่อมากดลูกศรบวกบวกลูกศรขวานะครับเป็นการเลือกสีไฟในโหมดนั้นๆ เลือกได้แค่บางโหมดเท่านั้นนะฮะต่อมากดเครื่องหมายลบแล้วก็ลูกศรซ้ายครับเป็นการใช้งานโหมดไฟติดเมื่อบังคับเท่านั้นนะครับและสุดท้ายนะครับกด LT บวก RT ครับค้างไว้ 5 วินาที เป็นการปิดไฟแบบอนาล็อกนะครับเพื่อประหยัดไฟตัวจอยได้นั่นเองนะฮะ ในการเปิดปิดตัวจอยเนี่ยเขาจะมีปุ่มมาให้ไหมครับในส่วนของด้านหน้าตัวจอยเนี่ยเขาจะมีปุ่มเล็กๆมาให้นะครับในการกดเปิดปิดตัวจอยสามารถกดเปิดปิดได้ที่ส่วนนี้นะฮะในส่วนของพอร์ตการใช้งานของตัวจอยเนี่ยจะมีมาให้ทั้งหมด 2 พอร์ตด้วยกันนะครับคือพอร์ตสำหรับการชาร์จพลังงานเป็นแบบ USB-C ครับแล้วอีกพอร์ตหนึ่งนะครับในการใช้งานจะเป็นพอร์ตสำหรับการใช้งานแจ็ค audio ครับในการเสียบหูฟังเข้าไปเพื่อใช้งานนะครับส่วนนี้เอาจริงเขาออกแบบมาทำให้สะดวกต่อการใช้งานมากๆเลยนะบางคนเนี่ยจะใช้งานสำหรับตัวจอยบางตัวไม่ได้มีแบบส่วนนี้ support มาให้ทำให้เวลาเราใช้ระบบไร้สายของตัวจอยเนี่ยมันเกิดปัญหานะครับทำให้ไม่สะดวกจะต้องโยงแบบสายหูฟังไปเสียบกับตัวเครื่องเล่นของเรานะครับแต่ตัวนี้ไม่ต้องนะครับเสียบเข้าตัวจอยได้เลยเหมือน PlayStation สาย PlayStation เนี่ยผมว่าน่าจะถูกใจส่วนนี้เลยนะครับเพราะว่าจอย PlayStation 4 แล้วก็ PlayStation 5 เนี่ยใช้ระบบนี้มาตั้งนานแล้วนะครับแล้วทุกคนก็ลองคิดดูนะครับว่าจอยตัวนี้ราคาแค่พันต้นๆเนี่ยเขามีส่วนนี้มาให้ผมว่าก็ถือว่าตอบโจทย์มากๆนะครับทำให้สะดวกต่อการใช้งานมากๆนะฮะ วัสดุของตัวจอยนะครับหลักๆเป็นพลาสติกทั้งหมดเลยครับแล้วตัวสวิตช์เนี่ยเป็นพลาสติกเช่นเดียวกันต่อไปเราลองไป test ในส่วนของตัวเกมกันบ้างนะครับว่าลักษณะตัวเกมแต่ละเกมเนี่ยพอใช้งานเนี่ยลักษณะจะเป็นยังไงนะฮะ ตัวผมเนี่ยชอบเกม Car X Street มากๆนะครับ ผมชอบเล่นเกมแข่งรถอยู่แล้วด้วย แล้วพอใช้จอยตัวนี้เนี่ยมันทำให้ศักยภาพในการ drift ของผมเนี่ยมันออกมาได้เต็มประสิทธิภาพมากๆนะครับ ผมเชื่อว่าคนที่เล่นเกมรถแข่งอ่ะจะรู้สึกแบบผม เพราะพอได้สัมผัสตัวจอยแล้วเอาไปคู่กับเกมรถแข่งอ่ะมันทำให้เราได้อรรถรสมากกว่าการใช้งานแบบว่าใช้กับโทรศัพท์ทั่วไปอ่ะมันจะไม่เหมือนกันนะครับพอใช้จอยเนี่ยจะรู้สึกว่าเหมือนเล่นแบบ PlayStation อย่างนี้เลยนะความรู้สึกมันเป็นแบบนั้นนะครับแม้จะใช้งานกับโทรศัพท์ก็ตามนะฮะในส่วนของเกมยิงนะครับไม่ว่าจะเป็นเกม FPS หรืออะไรก็ตามนะครับเราสามารถใช้ gyro ได้นะครับในการเล็งไม่ต้องใช้ตัวอนาล็อกก็ได้ แล้วเวลาเล็งเนี่ยวิ่งไปนะครับยิงเลยแบบนั้นก็โอ้โหมันมากๆนะครับแทบจะไม่ต้องแบบกดเล็งก่อนเลยนะครับวิ่งไปแล้วยิงเลยก็มันได้เหมือนกันสำหรับจอยตัวนี้นะฮะต่อมาส่วนของพอร์ตการใช้งานเนี่ยผมมองว่าพอร์ตที่ผมชอบที่สุดและสะดวกในการใช้งานมากๆคือพอร์ต Audio Jack นะครับเพราะว่าผมคิดว่าตัวจอยที่ราคาประมาณเนี้ยพันต้นๆหลักประมาณนี้นะครับยังไม่มีตัวไหนที่ทำออกมาได้ดีขนาดนี้ส่วนตัวในปีนี้ที่เขาเปิดตัวออกมาสำหรับจอยตัวนี้ผมว่าเขาทำมาดีมากๆนะครับถือว่าทำออกมาได้คุ้มอ่ะแค่จับสายตัวหูฟังแล้วก็เอามาเสียบกับตัวจอยก็ใช้งานได้เลยสะดวกตรงนี้แหละแล้วบางคนที่ได้จอยตัวนี้ไปผมว่าน่าจะชอบจุดเดียวกันกับผมตรงนี้แหละนะครับสำหรับส่วนของพอร์ตการใช้งานนะฮะราคาของจอยตัวนี้นะครับอยู่ที่ 1,259 บาทนะครับเป็นราคาที่ทุกคนสามารถจับต้องได้อะมันไม่ได้ราคาสูงเลยนะทุกคนคือราคามันแบบพันต้นๆนะทุกคนสามารถแบบจ่ายแบงค์พันไปจ่ายแบงค์500ไป2ใบแล้วก็มีทอนกลับมาแบบสบายใจนะครับแบงค์พันแบงค์500ได้มีเงินทอนด้วยแบบเอาไปซื้ออย่างอื่นเพิ่มได้อีกนะครับเป็นราคาจับต้องได้เป็นแบบ tri mode ด้วยสำหรับตัวจอยมีฮาร์ดแวร์มาให้ที่สามารถแบบเอามาปรับเปลี่ยนตัว D-pad แล้วก็ Thumbstick ได้แบบจัดเต็มอ่ะไม่รู้จะหาจอยที่ราคาที่คุ้มค่าแบบนี้ตัวไหนอีกนะครับที่พันต้นๆแบบนี้นะก็ลองดูผมว่าถ้ามีโปรเนี่ยราคาก็ไปแตะแบบ 1,000 ได้อยู่นะตัวนี้ต้องรอช่วงโปรนะครับจะเป็นยังไงก็รอตามกันนะฮะสำหรับใครที่สนใจนะครับสามารถสั่งซื้อกันได้นะครับรายละเอียดทุกอย่างผมแปะให้ในส่วนของใต้คลิปหมดแล้วสั่งซื้อกันเยอะๆครับสุดท้ายอย่าลืมนะครับกด Subscribe ผมด้วยขอบคุณสำหรับการรับชมครับ